ในข้อสามครับ ถังน้ำทรงกระบอกมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสอง เซน แสดงว่ารัศมีก็ต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด เอาน้ำใส่เข้าไป น้ำมันจะตามใจภาชนะ เพราะฉะนั้น รัศมีของน้ำ ก็เท่ากับรัศมีภาชนะ คือ ยี่สิบเอ็ด เซน แต่ความสูงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสูงเท่ากับความสูงภาชนะนะครับ เขาให้ปริมาตรของน้ำมาว่ามีน้ำอยู่ในถัง เท่านี้เนี่ยปริมาตรถามว่าน้ำจะสูงเท่าไหร่ ให้ความสูงของน้ำก็คือ H น้ำ ถังเป็นรูปทรงกระบอก ปริมาตรน้ำ น้ำก็จะมีรูปทรงตามภาชนะ ก็เลยใช้สูตรทรงกระบอก พาย คูณด้วย R R น้ำ คูณด้วย H น้ำ พาย R กำลังสองนะ เจ็ดหกหนึ่งหก ยี่สิบสองส่วนเจ็ด R น้ำยกกำลังสองก็ยี่สิบเอ็ดสองตัว นะครับ คูณด้วย H น้ำ หกสิบสามคูณยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น H น้ำ เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งหก หารด้วย ยี่สิบสอง สาม ยี่สิบเอ็ด ย้ายไปนะครับ ย้ายไปมาเป็นตัวหารตรงนี้นะครับ โอเค ขอแม่สิบเอ็ดตัดก่อนแล้วกันนะครับ เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งหกสิบเอ็ด สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ด ชักหกลงมาหารไม่ได้ สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้า งั้นตอนที่สิบเอ็ดตัดนะครับ ได้สอง เจ็ดศูนย์ห้าหก เอาแม่เจ็ดตัดต่อ เจ็ดตัดได้สาม นี้ได้หนึ่งพันแปดนะครับ สามสามเก้า เอาเก้าตัดเลยนะครับ สามกับสามเนี่ยเป็นเก้าเอาไปตัดหนึ่งพันแปดเลยนะครับ ได้ร้อยสิบสอง เอาสองตัดร้อยสิบสอง ได้ห้าสิบหก ความสูงของถังมันเจ็ดสิบเซน น้ำสูงห้าสิบหกเซนโอเคก็ถูกต้อง นะไม่ได้ล้นไม่ได้อะไรนะครับ โจทย์ถามว่าน้ำในถังจะสูงกี่เซน ก็ตอบห้าสิบหกเซน